ตลอดระยะเวลาที่เรานำเสนอเรื่องราวการถอดบทเรียนความสำเร็จของผู้นำสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็เพราะเราเชื่อว่า ความสำเร็จหลักการแนวคิดการบริหารของผู้บริหารที่ได้จากการสัมภาษณ์และถอดบทเรียนนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่จะก้าวเข้ามาสู่เส้นทางสายบริหารในอนาคต เป็นเหตุให้ในวันนี้เราเดินทางมาที่โรงเรียนกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะมาเรียนรู้ แนวคิดวิธีการบริหารของผู้บริหารหนุ่มท่านหนึ่ง ซึ่งท่านก้าวเข้ามาสู่เส้นทางสายบริหารได้ไม่นาน แต่เป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่ รวมถึงมีผลงานรางวัลต่างๆมากมาย เรื่องราวของท่านจะเป็นยังไง ท่านพลากรประสงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนดิษฐ์จะมีแนวคิดวิธีการบริหารยังไง เรามาติดตามกันได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการพลากรประสงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนดิษฐ์นะครับ วันนี้กับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาสัมภาษณ์และก็ถอดบทเรียนทางด้านการบริหารจากท่านนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็อยากจะทราบว่าประสบการณ์การทำงานของท่าน แล้วก็แรงบันดาลใจอะนะครับ ที่ทำให้ท่านเนี่ยได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งสายบริหารนะครับผม
ครับก็ ปูพื้นก่อนนะครับคือเดิมเนี่ย ได้เคยเป็นครูที่จังหวัดนราธิวาสแล้วตอนที่เป็นครูผู้ช่วยอยู่สองวันเนี่ยได้ไปช่วยราชการเขต สามวัน
ครับ
นะครับก็คือพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยมีโอกาสได้ช่วยงานเกี่ยวกับเขตพื้นที่แล้วก็มีโอกาสที่ ปฏิบัติหน้าที่กับผู้อำนวยการสำนักงานเขต
ครับ
ใกล้ชิดเป็นเลขาท่านนะครับจึงได้ซึมซับกระบวนการบริหาร จนแต่งงานมาอยู่สุราษฎร์นะครับมาเป็นคุณครูที่โรงเรียนสุราษฎร์วิทยาสองเนี่ย
ครับ
ก็มีโอกาสได้ทำงานในเชิงบริหาร
ครับ
นะครับก็คือเป็นหัวหน้าวิชาการฝ่าย ไอ ซี ที
ครับ
นะครับทีนี้การทำงานของเราเราก็ซึมซับกระบวนการบริหารมาตลอด
ครับ
ก็เหมือนเป็นรองคนหนึ่งนะครับ จนวันหนึ่งนะครับวันหนึ่งที่ประกาศ สอบ ก็คิดว่าตัวเองน่าจะพร้อมแล้วนะครับพร้อมในเรื่องการตัดสินใจพร้อมในเรื่องระเบียบกฎหมาย จึงผันตัวเองไปลองสอบดู โดยการสอบของของพี่เนี่ยก็คือสอบ
ครับ
จากครูเป็นผู้อำนวยการเลย
โอ้ครับ
แล้วก็การที่ตัดสินใจเปลี่ยน เราคิดว่าถ้าเรามีแนวคิดหลายๆอย่าง เราสามารถที่จะเปลี่ยนโรงเรียน เป็นไปตามคุณภาพที่เราต้องการได้
อืม เนี่ยอย่างในการบริหารอย่างเงี้ยครับ ใช้หลักการหรือแนวคิดหรือหรือมีทฤษฎีอะไรที่ที่ที่ใช้ในการบริหารไหมอะครับ
ครับก็ที่ ที่ทำงานมาเนี่ยเดิมเนี่ยอยู่สามจังหวัด
ครับ
สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยคือหลักทฤษฎีที่ ที่ในหลวงท่านใช้นะก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาพี่ไปเข้าตำแหน่งเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือเราต้องเข้าใจบริบทพื้นที่ของเราก่อนว่ามีอะไร
ครับ
อะไรคือจุดแข็ง อะไรคือจุดอ่อน
ครับ
นะครับ คือหลายๆคนลงไปเนี่ยไปแก้แต่จุดอ่อนแต่ลืมจุดแข็ง
ครับ
อ่าแต่พี่เข้าไปก็คือทำคู่ขนานกัน เข้าใจเข้าถึง เข้าถึงเนี่ยก็คือต้องเข้าถึงครู
ครับ
โดยหลักเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยพี่จะอยู่แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละที่เหลือคือเดินทั้งวัน
อืม
จะเดินไปหาครูทุกตึก
ครับ
ป้อมยามป้อมอะไรก็จะเดินเดินตลอด
ครับ
พอเราเข้าถึงเนี่ยสิ่งที่เราจะได้กลับมาคือเราจะเห็นปัญหาหน้างานของจริง
อืมครับ
นะเพราะว่าผมพี่เชื่อว่าข่าวทุกข่าวถูกบิดเบือนมาแล้ว
ครับ
ดังนั้นถ้าเราเข้าไปถึงจริงเนี่ยคุณครูก็จะเปิด เปิดที่จะคุยกับเรา
อืม
คุยกับนักเรียนไปนั่งใต้ต้นไม้กับนักเรียน เราก็จะได้เห็นความต้องการของผู้รับบริการจริง ๆ
อืม
เด็กครูผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ชุมชน
อืม
พอเข้าถึงแล้วเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าฐานเราเป็นยังไงที่เหลือพัฒนา
ครับ
พัฒนาจุดจุดก็คืออะไรเร่งด่วน เราแบ่งเป็นสามสี
ครับ
สีแดงต้องทำละ
ครับ
สีเหลืองไม่ทำก็ยังไม่เป็นไร แต่สีเขียวคือค่อยทำก็ได้
อืม
อะไรที่เป็นสีแดงนี่คือต้องทำเลยนะแก้ปัญหาเลยเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะส่งผลต่อนักเรียนต่ออะไรแบบนี้
ครับ
เช่นเรื่องความปลอดภัยอะไรเราต้องทำเลย
ครับ
แล้วก็ทททนะ
ครับ
ทำทันที
<laughs> ครับ
เจอแล้วก็ทำเลยนะครับก็เป็นทำงานเชิงรุก
ครับ จากที่เราได้ลงไปบริหารไปอะไรอย่างเนี้ยครับสำหรับท่านผอคิดว่าความภูมิใจหรือรางวัลหรืออะไรที่มันมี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 ผลทางความภาคภูมิใจกับเรากับกับตัวท่านเองอะครับผม
พอเป็นผู้บริหารเนี่ยเราจะดูทั้งหมดสี่มิติ
ครับ
นะครับ ก็คือตนเองนะครับ ตนเอง โรงเรียน คุณครู แล้วก็นักเรียน
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยรางวัลรางวีรางวัลต่างๆเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบส่งรางวัลเท่าไหร่
ครับ
นะครับ อยากให้คุณครูได้ได้สอนให้เต็มที่นะครับ ให้ทุ่มเวลากับในห้องเรียนเป็นหลัก
ครับ
แต่อะไรก็ตามที่ทำแล้วมันอยู่ในหน้างานจริงก็พยายามส่งไม่ให้กระทบนะครับ เช่นรางวัลที่เกี่ยวกับตนเองก็รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือรางวัลพระราชทานครูดีเด่นสเต็มแห่งประเทศไทยโดยสสวทรับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับก็เป็นประเภททีมก็รางวัลใหญ่นะครับก็เป็นด้านสเต็มศึกษาอันนี้ของตัวเองนะครับ
ครับ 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 ครับครับ
ถ้าของโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นรางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำ อันนี้ลดค่าไฟ
อืม ครับ
ค่อนข้างยาก เพราะเราไปอยู่ที่เกาะพะงันตอนนั้นเนี่ยค่าไฟเดือนหนึ่งเกือบห้าหมื่น
โอ้
จึงตอบโจทย์ว่าทำยังไงถ้าเราลดค่าไฟได้
ครับ
การพัฒนาในห้องเรียนเงินก็จะเหลือ
ครับ
เอามาทำในห้องเรียนให้ลูกๆได้ ก็คิดว่าต้องลดค่าไฟ
ครับ
ปรากฏว่าลดได้จริง
ครับ
พอเราทำด้วยกระบวนการต่างๆ เราลดได้เนี่ย ลูกๆก็จะได้อุปกรณ์ได้สื่อต่างๆนะครับ
อืม
อันนี้คือคือที่คิด แต่พอมาเป็นด้านครูนะครับ ด้านครู เราก็ส่งเสริมทุกมิตินะครับ ให้ครูแข่งขันประกวดต่างๆ ก็จะมีรางวัลตามหน้างานที่ คุณครูได้อยู่แล้ว เช่นด้านหุ่นยนต์นะครับ เช่น Best Practice Robotic Award เนี่ยของสพทนะครับ
ครับ
ก็ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นการส่งไปเพื่อให้สพทหรือหน่วยงานข้างนอกการันตีเนื้องานแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีคุณภาพพอไหม
ครับ ครับ
ส่วนนักเรียนเนี่ยผลพวงจากที่เราขับเคลื่อนทุกมิติเนี่ยเขาก็จะได้เรียนทฤษฎีได้ความรู้หลาย ๆ ด้าน เขาก็ไปปรับใช้เช่นด้านหุ่นยนต์นะครับที่เราได้รางวัลใหญ่สุดก็เป็นรางวัลนานาชาติ
ครับ อืมครับ
นะครับ นานาชาติที่แข่งกันเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ย แต่โชคดีว่าเราแข่งออนไลน์
อ๋อ
ก็คือรางวัลทำให้คนตั้งใจ
ครับ
เราเอารางวัลมาตั้งเพื่อให้คุณครูนักเรียนเนี่ยเกิดกระบวนการที่จะผลักตัวเอง
ครับ
ออกจาก comfort zone เขา
ครับ
ถ้าเขาอยู่ใน comfort zone เขาเขาก็ไม่เกิดการพัฒนา
ครับ
เราเอารางวัลมาล่อ แต่ไม่ใช่รางวัลนี่คือทุกอย่างไม่ใช่
ครับ
นะครับ ดังนั้นทักษะการสอนต่างๆ ขอให้เกิดในห้อง เกิดในห้องเด็กที่มีความต้องการมาก
ครับ
เอามาขยายผลสู่ความเป็นเลิศ
ครับ
นะ ดังนั้นต้องเริ่มจากในห้องเรียนก่อน ไม่ใช่เน้นแต่รางวัลก่อน แล้วในห้องเรียนไม่ได้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่
ครับ
คือจุดหลักของพี่คือเน้นในห้องเป็นหลัก ให้ครูได้อยู่กับนักเรียนให้มากที่สุด
อืมครับ ที
ที่เหลือคือผลพลอยได้
อืมครับอืมทีนี้เหมือนกับเราได้รางวัลผอมีความประสบความสำเร็จในการบริหารหรือว่าส่งเสริมนักเรียนหรือสิ่งต่างๆเหล่าเนี้ยผอคิดว่าจะพัฒนาหรือต่อยอดในด้านไหนอีกบ้างอะครับ
ครับ ครับ ก็จากรางวัลที่ได้มาสังเกตว่าจะเป็นเกี่ยวกับในห้องเรียนเยอะ
ครับ
คือตัวตัวพี่เองเนี่ยมีโอกาสก็คือว่าตั้งมั่นว่าเราจะไม่จบที่โรงเรียนเรา
ครับ
เราต้องขยายผลสู่เพื่อนร่วมวิชาชีพ
อืม
ก็สังเกตว่าในของสพมสุราษฎร์ธานีชุมพรเนี่ยก็คือทางพี่เองก็จะเป็นวิทยากรคอยให้ความรู้อยู่ตลอดนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คือเราได้รางวัลเกี่ยวกับ สเต็ม เราก็พยายามขยายผลด้าน สเต็ม ให้กับคุณครูที่มีความต้องการด้านนี้
อืม
นะครับด้านลดค่าไฟนะครับ เราก็ขยายผลให้โรงเรียนที่มีความต้องการเหมือนโซลาร์เซลล์แบบนี้
ครับ
เขาก็มาปรึกษาเราก็ขยายผลให้เขา
อืม
นะครับ ขยายผลให้เขาบอกว่าอย่าทำแค่เพื่อรางวัลนะ
ครับ
เราทำเพื่อเนี่ยลดค่าไฟลดอะไรมันก็จะเกิดผลดีกับโรงเรียนอยู่แล้วนะ
ครับทีนี้จากที่ผอได้ถ่ายทอดมานะครับแน่นอนเลยครับว่าผมคิดว่าในส่วนตัวผมนะครับอาจจะต้องมีปัญหามีปัญหาที่เกิดขึ้นในการบริหารงานก็อยากจะทราบว่าผอถ่ายทอดหรือเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็ผอใช้วิธีการอะไรในการแก้ไขหรือป้องกันปัญหานั้นนะครับ
ก็ปัญหาหลักๆของผู้บริหารนะก็มันจะมีอยู่แค่สองเรื่อง
ครับ
ตัวเองกับคนอื่น
<chuckles> อ๋อครับ
นะ ตัวเองเนี่ยแน่นอนก็คือการเป็นผู้บริหารสิ่งที่เกิดขึ้นของตัวเองคือการจัดการเวลา
ครับ
การจัดการความเครียด
ครับ
สองเรื่องครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยคือถ้าเรามองให้เป็นปัญหามันก็ปัญหา แต่ถ้าลองมองให้มันเป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง
อืม อืม
ที่ mindset ครับอยู่ที่ mindset ว่าวิธีคิดของเรา
อืม ครับ
ทีนี้ปัญหาหลักของพี่คือเวลาเพราะว่างานมันซ้อน
ครับ ครับ อืม
งานมันซ้อนเยอะเราต้องจัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะครับจัดการตัวเองให้มันลงตัว
ครับ
นะก็คือจัดคิวงานตัวเองอะนะครับให้เรียบร้อยแต่ทีนี้ของครูเนี่ยการทำงานกับคนเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้บริหารต้องต้องเจออยู่แล้ว
ครับ
ทำงานกับคนต้องอดกลั้น นะทำงานหนักต้องอดทนทำงานกับคนต้องอดกลั้น
ครับ อ๋อครับ
นะครับนั่นคือคือสิ่งที่เราต้องต้องพัฒนาเพราะว่าคุณครูเมื่อเปลี่ยนผู้บริหารแน่นอนครับสไตล์การทำงานเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบเกิดอะไรเป็นเรื่องปกติดังนั้นเมื่อไปถึงกับครูอย่างที่พี่บอกว่าเราต้องใช้ management by walking
ครับ
บริหารด้วยการเดิน
อืมครับ
แต่สิ่งที่เราเราต้องเดินบ่อยๆ และอย่าเชื่อในสิ่งที่เราเห็น
อืม
เพราะบางทีเราไปเห็นสภาพแบบนั้นอ่ะเมื่อวานมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้
อ๋ออย่าไปตัดสินณขณะนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ครูก็อาจจะมีเหตุผลที่เขาแสดงออกตรงนั้นเราก็ต้องเดินบ่อยๆพอเดินบ่อยๆเข้าสัก
อืม ครับ
สามเดือนเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมก็แสดงอาจจะสรุปได้แล้ว
อ๋อครับ
นะแต่ถ้าเห็นวันสองวันนี้สรุปไม่ได้ดังนั้นการที่เราจะปรับคนเนี่ย
ครับ
คือการปรับ mindset คนใช้เวลา
ครับ
ปรับเราก็ต้องใช้ ลูกล่อลูกชนของเราแหละนะที่จะรับมือ
ครับ <chuckles>
นะครับคือเรื่องนี้แหละการจะขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติได้ส่วนหลักก็คือคุณครูเพราะว่าผู้บริหารเองเนี่ยเราไม่ได้ลงมือเองนะ
ครับ
เรา ให้คุณครูหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ย ขับเคลื่อนให้เราแต่เราเป็นคนคุมจังหวะเขา ดังนั้นจุดหลักก็คือการบริหารคนให้ประสบความสำเร็จและเราก็ต้องจัดการความเครียดเราให้ได้
อืม อืม อืมครับ
ตัดสินใจไปแล้วเราอย่าเอามาเครียด
ครับ
นะจัดการอารมณ์ตัวเองให้เร็วถ้าจัดการอารมณ์ตัวเองให้เร็วได้เนี่ยเราก็มีความสุขในการบริหาร
ครับอืม
อันนี้ก็คือคือคือสูตรนะที่เอาไปใช้ได้ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนแหละพี่ว่ารับมือได้
ครับ ผมก็อยากจะทราบถึงว่า ความคาดหวังความมุ่งหวังของของผอนะครับต่อสถานศึกษาหรือระบบการศึกษาผอมีความคาดหวังที่จะให้เกิดอะไรขึ้นหรือมีการพัฒนาอะไรขึ้นขึ้นขึ้นไหมอะนะครับ
ครับก็ ในระบบการศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยในในส่วนตัวที่พี่บริหารนะพี่อยากทำยังไงก็ได้ให้ครูอยู่ในห้องเรียนให้มากที่สุด
ครับ อืม
นี่คือโจทย์เพราะว่าถ้าคุณครูอยู่ในห้องเรียน ตลอด อยู่กับลูกๆนักเรียนให้มากที่สุดแล้วเนี่ย คุณภาพมันเกิดอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เพราะตอนนี้เอาเข้าจริงๆคุณครูเนี่ยทำงานสอนเป็นงานรอง
ครับ
นะครับงานหลักเนี่ยคือแทบจะเป็นงานสนับสนุนซะมากกว่า
ครับ
นะครับแต่ว่าเราทำยังไงในฐานะผู้บริหารเหมือนพี่ถนัด ไอ ซี ที แบบเนี้ย
ครับ
เอาระบบ ไอ ซี ที มาช่วยลดความซับซ้อนได้ไหม
อืม
ป้อนครั้งเดียวแล้วก็เอาไปหลายๆงานได้ไหมเหมือนตอนนี้ที่กาญจนดิษฐ์เองก็กำลังสำรวจ
ครับ ครับ
งานอี
กด topology เราก็จะเห็นว่า
ซา การประเมินต่างๆเนี่ย
นี้
เราทำอยู่แล้วทำยังไงให้มันโยงไปที่ไอ้
เชื่อมต่ออยู่พอร์ตไหน
พี เอ ได้ไหม
ซึ่งเป็นยาขมของ
อืม
นะโยงไปที่การรายงานบางตัวได้ไหม
ผู้
อืม
เนี่ยคือกำลังคิดระบบขึ้นมาถ้าทำได้เนี่ยก็คือมันลดงาน
คือเหมือนกับทำหนึ่งได้ร้อยทำน้อยได้มาก
ได้เลยให้มันวิ่งไปเลยให้มันวิ่งไป
ก็คือวิ่ง จากที่ผอทำมาจนกระทั่งถึงวันนี้ครับผอมีมีมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ก็ จากที่ประเมินตัวเองอะนะก็คือเหมือน ทุกวันอะเราทำทุกวันให้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
วันนั้นอาจจะไม่ใช่โล่รางวัลนะแต่เป็นวันที่เราเออได้คุยกับผู้ปกครองนะตอนเช้า ได้เจอปัญหาเขาทุกวันเป็นวันที่ประสบความสำเร็จได้
ครับ
ดังนั้นถ้าถ้าพี่มองว่าทุกวันของพี่คือวันที่ประสบความสำเร็จการที่เข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารเนี่ย
อืม
ทุกคนก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างพี่ก็บอกก็มีความสุขดี
<chuckles> ครับ
นะก็มีความสุขดีก็คือพี่จะไม่ไม่ไม่จะยิ้มตลอดแหละนะไม่ค่อยจะเครียดกับใคร
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่ประเมินตัวเองพี่ก็มองว่าพี่ก็เต็มที่ในหน้างานในตำแหน่งของพี่ นะก็แสดงว่าตอนที่เราอยู่ในตำแหน่งอ่ะเราก็ทำทุกมิติ
ครับ ครับ
นะการมองในหน้างานโรงเรียนเนี่ยก็คือต้องมองอย่ามองแค่ระนาบเดิม
ครับ
เงยบ้างก้มบ้าง นะในโรงเรียนเองมันมีเรื่องให้มองหลายมุม
อืม ครับ
นะถ้าก้มก็เห็นพื้นเงยก็เห็นเสาไฟสายไฟต้นไม้นะถ้ามองระนาบเดิมก็อยู่ในวิสัยทัศน์เดิม
อืม ครับ
ต้องมองมองให้ทั่ว
อืม ครับ
นะก็ดังนั้นก็ทุกวันคือวันที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะ
อยากจะรบกวนผอนะครับอาจจะ ฝากอะไรไว้กับผู้บริหารรุ่นใหม่น้องๆที่จะเข้ามาสู่สายบริหารสักหน่อยครับผม
ครับก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่กำลังศึกษา ด้านบริหารนะครับแล้วก็หรือคนที่จบแล้วนะครับเตรียมการที่จะเข้าสู่ตำแหน่ง นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับการเข้าสู่ตำแหน่งบริหารเนี่ยจริงๆแล้วไม่ไม่ได้ยากครับเพราะว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้คุณครูใช้ผู้อื่นทำงานให้เรา นะครับหน้าที่เราก็คือเสริมกำลังใจ นะครับให้กับผู้ร่วมงานให้เขาเกิดแรงผลักในการที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เรา นะครับแต่ส่วนหลักที่จะทำให้องค์กรเดินไปได้ระเบียบ นะครับระบบระเบียบครบระบบดีนะครับถ้าระเบียบเราครบแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเรื่องนี้ระเบียบเขากำหนดไว้ว่าให้ทำได้หรือทำไม่ได้นะครับระบบดีนะครับวางให้ชัดนะครับไปถึงก็ปรับเปลี่ยนตามสไตล์ตามมาตรฐานของเรานะครับองค์กรมันก็จะเดินไปได้อย่าง อย่างดีนะครับส่วนศิลปะการควบคุมคนอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษา นะครับเชื่อว่าส่วนหลักๆที่จะเป็นตัวท้าทายเราก็คือการใช้ศิลปะในการบริหารคน
ครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการมสท ถอดบทเรียนความสำเร็จของผู้นำสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพลากรประสงค์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนดิษฐ์ไว้ณโอกาสนี้นะครับ
เพราะเพียงใครต่อใคร ไม่มองดูข้างใน กลับตัดสิน